ระบบเบรกดีครับ ความเร็วคือแบบสุดยอดมากครับคันนี้บอกเลย มือเดียวครับ คลิกดาวปกติ 103นะครับ 104เข้าไปแล้วครับ เบรกครับ ความร้อนนิ่งๆครับ พอดีเอารถไปล้างมา เลยหวดให้ดูหน่อย หน้าจอเป็นไฟฟ้านะฮะ สวัสดีครับวันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะครับผมกับ ช่องบอBossza za ในรายการรถบ้านบอสนะครับ วันนี้ถ่าย2คันรวดเลยนะครับ ก็จะมีสีขาวและสีเขียวตระกูลเดียวกันเป็นเจ้ามิล่า daihatsu L80 กับตัวนี้เขาเรียกเคซิลนะครับ เป็นรถอะไหล่จากมาเลนะครับผม ราคาเล้าๆกันไปเลย นะ มาด้วยกันสีเขียวกันเลยสีเขียวเนี่ยเป็นมิล่า L80 นะครับ คันนี้ออปชั่นเนี่ยเพียบแล้วทั้งคันเลย คันนี้มีถ่ายไปบ้างแล้วนะครับ ในช่อง เอามาถ่ายกันอีกทีครับพอดี น้องๆหนูๆจะเปลี่ยนรถนะครับ ขายกันราคาปรับราคาไปเลยถูกๆแล้วเล้าใจกันไปเลย สภาพสีโดยรวมถือว่าโอเคค่อนข้างดูดีนะ มี แผลสะกิดมาเล็กๆน้อยๆตามคันนะครับ กระจกสีเขียวแท้นะครับ ประมาณนี้มีลายคาดดำด้วย ล้อเป็นล้อกล้วยวาตานาเบ้ขอบ13ยางใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็น P4 นี่เปิดฝาท้ายได้ ปึ้ง โช้คไม่เสีย ประมาณนี้นะครับ เครื่องยนต์เทอร์โบคันนี้ อากาศร้อนหน่อยนะครับวันนี้ เราจะไปไวๆนะครับเพราะโทรศัพท์เราจะร้อนไวมาก โดยรวมก็ถือว่าโอเคมีเบาะขาดหน่อย โอ้มีเป๊ปซี่ด้วย มีเบาะฝั่งคนนั่งขาดหน่อยนะครับเดี๋ยวไปซื้อตัวแยกให้ ไปซื้อตัวแยกเอาได้นะครับ ภายในดูเดิมดูดีนะครับไอตัวนี้ ไม่ได้ใช้นะครับแอร์เย็นเจี๊ยบเลยคันนี้ มีเครื่องเสียง สาย AUX เกียร์ออโต้ ภายในดูดีครับ แผงประตูเรียบร้อยครับ กระจกขึ้นลงได้ครบทุกบาน ปรับราคาลงครับ เหลือ 69,000 บาทเท่านั้น รวมส่งฟรีภาคกลางไปเลย รัศมี100 กิโลส่งฟรีไปเลยครับ ผมอยู่จังหวัดลพบุรีนะ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบเดี๋ยวเปิดให้ดู โคตรจี๊ดโคตรแจ๋ว เกียร์ออโต้พร้อมหน้าปัดหน้าปัดก็เป็นเกียร์ออโต้แล้วนะครับ สัญลักษณ์ไฟต่างๆใช้งานได้หมดทั้งคัน ประมาณนี้ จริงๆเป็นรถใช้ที่บ้านนะฮะของเด็กๆคันนี้ไว้ใช้นะครับแต่พอดี ก็ได้รถมาใหม่นะครับจะเปลี่ยนรถนะครับว่ากันว่าง่ายๆจะเปลี่ยนรถใช้งานคันใหม่นะครับ ก็ส่งต่อให้พี่น้องกันละกัน โอ้มีใบบงใบไม้เยอะเลยครับ ขับได้ดีตัวนี้เป็น twin cam 16 วาล์ว เทอร์โบด้วยนะ แอร์เย็นเจี๊ยบระบบเบรกใช้งานได้แล้วก็ตัวนี้เปลี่ยนโช้คมาแล้วเป็นโช้คแต่ง4ต้นเลยครับหนึบๆกันไปเลย การใช้งานถือว่าดีมากๆผมรับประกันเลยว่าดีมากๆรับประกันเครื่องรับประกันเกียร์ให้เลยครับคันนี้ แล้วก็เดี๋ยวไปดูอีกคันหนึ่ง อีกคันหนึ่งก็ ไม่ได้ใช้ครับ คันหนึ่งซื้อมา ก็จะไปเอารถคันใหม่นะครับ คันนี้ผมเก็บไว้สักพักหนึ่งแล้ว ตัวนี้เขาเรียกว่า จริงๆอ่ะมันเป็นตระกูล Daihatsu แหละครับเขาจะเรียกว่า Perodua Kancil ประมาณนั้น ตัวนี้เป็นรถนำเข้าจากมาเลเซียนะครับ ทุกอย่างจะเป็น Daihatsu หมดเลยทั้งคัน คันนี้ต้องบอกว่าขายเป็นอะไหล่นะครับหน้าตาน่ารักดีเป็น4ประตูนะครับบางคนก็เรียกมิล่า4ประตู กระจกไฟฟ้านะครับพร้อมกันสาดหน้าหลัง ประมาณนี้นะครับ ภายในสะอาดสะอ้านตา ตรงนี้ จะเป็นไมล์ดิจิตอลด้วยนะครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่าผมตีขายเป็นอะไหล่นะครับรถไม่มีทะเบียนเป็นรถนำเข้ามานะครับ ตีขายเป็นอะไหล่ไม่ได้ตัดมาด้วยไม่ได้ต่อมาด้วย เป็นรถท่านผู้หญิงท่านหนึ่งนะครับที่ผมได้มา จาก ชลบุรีนะครับนายทหารนางทหาร เป็นทหารนะครับ ด้านหลังก็ดูดี ประมาณนี้ เปิดฝาท้ายได้ด้วยคันนี้ ประมาณนี้ครับ โช้คไม่เสีย มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังด้วยนะครับบางคนเขาเอาไปทำ part Mira L500 กันนะครับ ผมขายเป็นอะไหล่นะครับตัวนี้กระจังกันศาสตร์ด้านหน้าซ้ายนะครับ ยังมีครบอยู่ ไฟสวยไม่แตกไม่หักนะครับ สีตามสภาพตามกาลเวลา สีเดิมๆบางๆแห้งๆเลยนะครับ ด้านหลังก็มีสาย belt ด้วย ตัวนี้เป็นเครื่องหัวฉีด3สูบ EF ครับผมขับดีนะรถขับได้นะ ด้านหลังมีรอยสีลอกหน่อยนะครับ รถขับได้ดีด้วยครับ สิ่งที่ต้องไปทำก็ ถ้าใครเอาไปขับใช้ ตามชานเมืองหรือ ในไร่ในนา คือ หรือจะไปแยกอะไรก็ตามสบายนะครับคันนี้ขายอยู่ 25,000 เท่านั้นเอง ขายถูกๆรถไม่มีเอกสารไม่มีทะเบียนนะครับ ไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้นเป็นรถเชียงกงนำเข้านะครับ คุณอาผู้หญิงอะที่ผมไปซื้อมาเขาวิ่งใน อู่ตะเภานะครับ อู่ต่อเรือชลบุรีอู่ตะเภานะครับ ประมาณนี้ เปิดได้4ประตูเลยเครื่องดีไม่เยอะไม่ดำ ควันไม่ไหลมีท่อแตกหน่อยหนึ่ง นี่แถมตาทหารไปด้วยครับ ประมาณนี้ ไว้ขี่ใช้ เขาไว้ขี่ใช้ในถนน เขาเรียกอะไร แล้วก็ต่อกันด้วยยางนะครับ ยางนี่ก็ยางใหม่นะครับ4ล้อเลย ล้อตัวนี้เป็นล้อขอบ12นะเล็กๆน่ารักน่ารักเลย ภายในสวยงาม พวกเรียกบอกกุชชี่นะ ลายเหมือนกุชชี่เลย ไม่มีขาด แผงประตูสวย กระจกไฟฟ้าคู่หน้าด้านหลังจะเป็นกระจกมือหมุนนะครับ ประมาณนี้ เกียร์ออโต้ มีเกคลาสสิกแยกวางที่อีกอันหนึ่ง หน้าจอดิจิตอล สตาร์ทง่ายนิ่ม เดี๋ยวมาลองขับขี่ให้ดูกันทั้งสองคันเลยโอ้ตัวนี้มีจอด้วย แล้วก็ไฟหัวเก๋ง ใช้งานได้ นะครับ ทุกอย่างค่อนข้างที่จะเดิมเพราะรถไม่ได้ตัดมา กระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้านะครับ นี่ แจ๋วเลยครับ ดูห้องเครื่องกัน มีเสียงด้านล่างท่อจะรั่วหน่อยนึงนะครับ ขายเป็นอะไรนะครับย้ำว่าขายเป็นอะไร ไม่มีทะเบียน เครื่องเป็น3สูบหัวฉีดนะครับ แบตเตอรี่ใหม่ โครงเขาหน้าเดิม ไม่มีเฉี่ยวไม่มีชนรถสภาพนี้ก็คือ มือเดียวป้ายแดงมาเลยนะครับ โดยรวมดี control ดี ระบบไฟใช้งานได้หมดทั้งคันเลย เฮ้ย เดี๋ยวลองขับขี่ให้ดูครับ4ประตู ถ้าไปใช้ในท้องไร่ท้องนาไว้รับลูกรับหลานใกล้ๆได้อยู่นะฮะ คันนี้ไม่มี คอมแอร์นะ พัดลมใช้งานได้แต่ว่าคอมแอร์ คุณอาน่าจะถอดออกไปใช้งาน ถอดออกไปซ่อมหรือถอดไปหรืออะไรเงี้ย ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวลองขับขี่ให้ชมกันดู แต่ว่ารถอ่ะ ขับดีมากครับ เกียร์ออโต้ขับ smooth เลย ซ้ายสุดขวาสุดไม่ดังครับ แล้วขับค่อนข้างที่จะแรงดี ช่วงล่างไม่ดังเลยฮะ รถมันปีประมาณปี 2010 ถึง 2015 นะครับตัวนี้ เข้าซอยซอกแซกได้ตามสบาย เลี้ยวดี ดึง ดึง เนี่ยนุ่มโชคเชิกไม่มีดังนะครับ เกาะถนนค่อนข้างดี แจ๋ว โอเคเดี๋ยวไปลองมิล่าอีกคันหนึ่ง เดี๋ยวเบาๆนะ ฝาท้ายปิดแรงๆได้ครับ
โอ้ยมีเครื่องเสียงด้วยว่าคันนี้
คันนี้มีเครื่องเสียงด้วย
วันนี้ใช้คำว่าแอร์เย็นเพลงเพราะ เทอร์โบ
เสียงมิล่านี่เท่ากันเลยครับ
ฟรี
มี Defi เทอร์โบ Defi เกจความร้อนให้ กิฟซี่บูDefi boost ใช่ไหม boost เทอร์โบครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งจะเป็น ความร้อน แล้วคันนี้มีระบบถอยหลังด้วยนะเซนเซอร์ถอยหลังให้ครับ ซ้ายสุดขวาสุดไม่ดังนะฮะ เอาไปใช้งานนะใช้ยาวครับคันนี้บอกเลย แล้วเร่งอัตราการเร่งแรงมากครับ เดี๋ยวพุ่งให้ดู โช้คจะหนึบหน่อยนะคันนี้ นี่ครับ แรงมากครับ ขับแรงมากปาดเปรียวไฉไล
หลังติดเบาะครับ
หลังติดเบาะหน้าหงายครับบอกเลย ครับดีเดี๋ยวลงทางฝุ่นให้ดู เป็น ที่วัดเป็นสนามทดสอบไปแล้วฮะ เราถ่ายใกล้ๆนะวันนี้ถ่าย2คันนะฮะแล้วก็โทรศัพท์ร้อนมาก ลองพุ่งให้ลูกค้าดูอีกที ดูนะดูไม้ด้วยครับ พุ่งดีครับคันนี้ เครื่องดี หม้อน้ำมีเนียมด้วยนะฮะคันนี้ ของแต่งมีเยอะฮะคันนี้ โอเค ไงก็ ขอจบเพียงเท่านี้พอ ไงก็ฝากด้วยครับกับเจ้ามิล่า4ประตูและ2ประตูเทอร์โบ2คันนี้ สีเขียวกับสีขาว ไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กับช่องรถบ้านบอสช่อง Bossza za ในรายการรถบ้านบอสนะครับ วันนี้ขอลาไปเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ